Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach it.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมสำหรับตัวรถอัลติสเข้าใหม่ ตัวรถคันนี้ราคาดีมากๆค่ะ เพียงแค่ 200,000 ต้นๆเท่านั้น ไม่ใช่รถแท็กซี่มา และก็ไม่ใช่รถที่ติดแก๊สมาอย่างแน่นอนค่ะ คันนี้รถจะสวยและน่าใช้งานกันขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตรถอัลติสเข้าใหม่ ซึ่งตัวรถคันนี้ได้เป็นรุ่น 1.6G รถปี 2011 เกียร์ออโต้ ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีกันมาแล้วเรียบร้อยค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติ 248,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆเอาส่วนลดคันนี้ไปเลยค่ะ เหลือเป็นแค่ 228,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปใช้งานในครอบครัวสักคันหนึ่ง คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ อึดถึกและทนต้องยกให้อัลติสเท่านั้นสำหรับตัวคันนี้เขาได้เป็นตัวโฉมหน้าแบนมาแล้วเรียบร้อยค่ะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม2ชั้นแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัวโตโยต้ากรอบโคมไฟคันนี้สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวโคมไฟหน้าใส่กิ้งกันมาเรียบร้อยแล้วอีกด้วยสำหรับตัวด้านล่างกันชนนี้เขาได้เป็นตัวสีเทาสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกเช่นเดียวกัน สีด้านข้างตัวรถของคันนี้เขาได้เป็นตัวสีเทาสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยการขูดหรือว่าการขีด ไม่มีร่องรอยของการเกิดรอยลักยิ้มมาอีกเช่นเดียวกัน และสำหรับตัวล้อแม็กของคันนี้ค่ะ เขาได้เป็นตัวล้อแม็กของโตโยต้ามาตรงรุ่น ล้อแม็กสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้เขาใช้เป็นตัว 195/65 ขอบ 15 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวบุญพามาชมกันต่อที่สำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง สำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ สติกเกอร์แผ่นเพจเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นซีลการพ่นซอกมาทับค่ะ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คนี้ได้เป็นรอยเม็ดอาร์คที่ต่อเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการทำมาใหม่อย่างแน่นอน คอนโซลตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสีเทาตัดกับตัวสีเบจค่ะ คอนโซลสภาพดีมาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กคู่หน้า และสำหรับตัวเครื่องเล่นของเขาได้เป็นเครื่องเล่น AM FM วิทยุ MP3 เดิมมาจากโรงงาน ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันค่ะ ตัวเกียร์ของเขาก็จะได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ใช้งานขับขี่ง่ายขับขี่สะดวก คันนี้พี่ผู้หญิงก็สามารถขับขี่ได้ค่ะ ตัวเบาะของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพสวยสภาพดีเจาะรูระบายอากาศมาให้แล้วเรียบร้อย สามารถนั่งได้จริงค่ะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกันเลย และสำหรับตัวด้านท้ายของเขานะคะ คันนี้ได้เป็นตัวด้านท้ายที่สภาพสวยอีกเช่นเดียวกันค่ะ สีสวยเรียบเนียนเสมอทั่วทั้งคัน ด้านไฟท้ายของเขาได้เป็นไฟท้ายสภาพดี ไฟท้ายเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างตรงกันชนนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ สภาพสีสวยมาอย่างแน่นอน สำหรับตัวที่เก็บสัมภาระคันนี้เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมๆกัน เขาก็จะได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่ หัวน็อตสภาพสวย ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ และสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระของเขาคันนี้ปุ่นบอกได้เลยว่ามีมาให้พื้นที่เยอะมากๆค่ะ กว้างมากๆ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 2-3 ใบกันเลยทีเดียว และสำหรับตัวด้านล่างที่เก็บยางอะไหล่นี้นะคะ เขาได้เป็นตัวด้านท้ายเดิมๆรอยไม้กวาดเดิมรอยเม็ดอาร์คเดิมค่ะ อุปกรณ์ติดรถแม่แรงบล็อกถอดล้อต่างๆ คันนี้ก็ยังอยู่ครบ เกิดอุบัติเหตุมาตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ไม่มีร่องรอยของการติดตั้งแก๊สหรือว่าร่องรอยของการเจาะมาเลยค่ะ สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวเส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม สีสวยเรียบเนียนเสมอทั่วทั้งคันค่ะ ซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ สติกเกอร์บอกลมยางเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีมา ร้านของเรารับประกันนะคะ ว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% ซีลโซ่ด้านข้างประตูหัวน็อตเดิมๆค่ะ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือการแกะไขเปลี่ยนบานประตูมาอีกเช่นเดียวกัน ตัวแผงด้านข้างประตูของคันนี้เขาได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างของคันนี้ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ พวงมาลัยของเขาคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิมๆมาจากโรงงานค่ะ พวงมาลัย power แบบ 4 ก้าน ตรงกลางนี้เขาก็จะมีเป็นตัวระบบความปลอดภัย Airbag เลขไมล์คันนี้วิ่งใช้งานไปเพียงแค่ 160,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆมาชมห้องเครื่องของคันนี้ไปพร้อมๆกันว่ารถจะสวยและน่าใช้งานเหมือนภายในหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันได้เลยสำหรับอัลติสคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo VVTi มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินนั่นเอง ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันมาเลย รอยเม็ดอาร์คต่างๆ รอยไม้กวาดเดิมๆค่ะ คานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดี รอยต่อเดิมมาจากโรงงานยังอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการตัดต่อคานด้านหน้ามา สินซอด้านข้างฝั่งคนขับนี้ก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ ABS อีกด้วยสำหรับตัวฝากระโปรงของเขาครั้งนี้ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาอีกเช่นเดียวกันรอยเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกรอยต่อโตโยต้าหรือว่าสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถอัลติสไปใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ปุ่นบอกได้เลยว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมาก ได้เป็นตัวรถปี 2011 ค่ะ สภาพสวยสภาพดีไม่เคยติดแก๊สและไม่ใช่แท็กซี่มาอย่างแน่นอน วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครสนใจติดต่อหาปุ่นเลยค่ะ 088-605-9138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ